สำหรับคนที่ใช้งาน iPad นะครับ แล้วก็ MacBook หรือว่า iPhone นะครับ ก็จะมีปัญหาในส่วนของการเข้าไปตั้งค่าและหาในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในคลิปนี้เราก็มาแนะนำสำหรับ MacBook นะครับ หากเราต้องการที่จะหาการตั้งค่าต่างๆ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ หลายคนก็อาจจะเข้าไปยังเมนูต่างๆมากมายนะครับ ในตั้งค่านะครับ ซึ่งก็อาจจะสะดวกในการใช้งานอยู่แล้ว แต่ว่าหากเราต้องหาตัวฟังก์ชันที่ซับซ้อนนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้การค้นหาตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับในหน้าตั้งค่าหรือว่า setting นะครับ อย่างเช่นเราต้องการเปลี่ยนภาพพื้นหลังปกติ เราก็ต้องเข้าไปอย่างเมนูต่างๆ แต่ว่าเราพิมพ์ตัวนี้เลยนะครับ พิมพ์ keyword ที่เราต้องการทราบนะครับ พื้นหลัง นี่ครับ จากนั้นก็จะมีในส่วนของให้เราเลือกนะครับ เกี่ยวกับพื้นหลังต่างๆ อย่างเช่น ภาพพื้นหลังเหล่านี้นะครับ รูปภาพเดสก์ท็อป นี่ครับ สีพื้นหลัง นะครับ เราสามารถตั้งค่าส่วนนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็สะดวกมากๆนะครับเราจะนี่ครับ เราจะหาคำว่าการ setting Touch ไอ ดี ลายนิ้วมือนะครับ เราพิมพ์คำว่าลายนะครับ ระบบก็จะ detect การตั้งค่าที่เกี่ยวข้องมาให้นะครับ นี่ครับ แค่พิมพ์คำว่าลายนะครับ หรือว่าเราพิมพ์คำว่านิ้ว นี่ครับ ก็จะมี Touch ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านมาให้เนื่องจากมีความสัมพันธ์นะครับ หรือว่าคำสั่งนิ้วต่างๆหรือว่าตัวช่วยการเข้าถึงเหล่านี้นะครับ ก็ตอบโจทย์สะดวกนะครับ ค้นหาจากตรงนี้ก็รวดเร็วในการเข้าถึงการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ